สวัสดีค่ะ พบกับบีมยานิสาในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะบีมก็มางานแต่งงานนะคะของพี่ตือแล้วก็น้องกันนิกานะคะ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะคะ แบบจัดแบบเรียบๆง่าย ๆนะคะ เชิญแขกแค่ในหมู่บ้านเรานะคะ นี่สวยมากเลย แค่ดาวก็สวยแล้วนะคะทุกคนยังไม่ได้เข้าเข้างาน เดี๋ยวบีมจะพาเข้าไปชมในงานนะคะว่าในงานเนี่ยเขาจัดยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่แน่วันนี้นะคะ ปิดถนนกันเลยนะคะ ปิดถนนเพื่อที่จะจัดงานแต่งเลยนะคะ งานใหญ่แค่ไหน ใหญ่แค่ไหนถึงต้องปิดถนนนั่นนะคะ อ่า ทานข้าวสองมุมนะคะ เดี๋ยวบิมจะพาซอกแซกเข้ามาดูเบื้องหลังการทำการการจัดงานนะคะ นี่นะคะโรงครัวนะคะโรงครัวอเนกประสงค์นะคะ มีกับข้าวหลายอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆเมื่อกาเมื่อกานี่แกงอะไร
อันนี้แกงข้าวเบอร์
แกงข้าวเบอร์แกงข้าวเบอร์หมู
หัวหมู
หัวหมู โอ้อันนี้คือใส่เกลือเข้าไปนะคะ ทุกคน
อันนี้อร่อยเนอะ
อร่อยใช่ไหมเมื่อกาเป็นคนแกงเองเนาะ <laughs> แล้วนี่อะไรคะไอเอียแกดิหรอ จอจีน อ๋อ จอจีน
ว่าไงว่า
เออกวาลิพาลิอืมเขาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวร้อนมันสุกมาดูอีกทีได้
รอสุกดูอีกที ได้ค่ะ ได้ แล้วอันนี้ อันนี้แกงอะไรคะ แกงอะไรคะ
ต้มจืดยังไม่สุกเลย
โต๊ะ
ยังไม่ได้ใส่อะไรสักอย่าง
อ๋อ ต้มจืดนะคะ
เจ้า
แน่กับข้าวของเรามีตั้งสามอย่าง มีมากกว่านี้ไหมยำวุ้นเส้นด้วยใช่ไหม
เส้นอยู่ข้างในเจ้า
อืมฮะ โอ้ดีนะ
แกะแกะอ้อหน่อย
อ๋ออันนั้นแกงอ่อม แกงอ่อม อ่า จะอร่อยแค่ไหนต้องดูหน้าตานะ <laughs> ใครเฝ้าหม้อนะคะ ก็เป็นคนนั้นนะคะ ฝีมือคนนั้น นี่ แกงอ่อมน่ากินมาก หอมมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ คุณป้าเป็นคนเฝ้าและดูแลหม้อแล้วก็ควบคุม ควบคุมรสชาตินะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะถ่ายคลิปเก็บไว้ <laughs> ถ่ายคลิปเก็บไว้นะคะ
ในกีตา ตามหมูค่ะ มันหมู
มันหมูจะทำอะไรคะเมนูอะไรคะ
อันนี้แต่พ่อพ่อ
ไอ้ไอ้ดิวจะดูไอ้
อ่าแต่เพาะๆเนาะ
พ่อดกนะ
ไอ้ดิวจะ
อ่า
พ่อเขาฟัง
อืม ใช้หมูกี่ตัวคะงานนี้
ใช้หมูสองตัว
สองตัว
แล้วก็ใช้วัว
อีกหนึ่งตัว
โอ้
เนี่ยค่ะอร่อยอร่อย
โอ้ฮะ
จริงนะ
อร่อยแล้วก็มันจะไปพอกพูนตาม <laughs>
เกได้ปลาเก็บไว้ให้ไหน
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปจุดอื่นต่อ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเจ้าสาวนะคะตอนนี้เจ้าสาวกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ ไปด้วยกันเลย สวัสดีค่ะเจ้าบ่าว แม่จะเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกให้ คนนี้เจ้าบ่าวนะคะพี่
โออะไร
พี่อะไรนะพี่ตื้อ พี่ตื้อนะคะเป็นเจ้าบ่าวในงานวันนี้นะคะเจ้าบ่าวแบบ อาจจะแต่งงานแล้วกี่รอบ
แต่งงานได้กี่รอบ
ไม่จะแต่งจะแต่งจะแต่งรอบที่หนึ่งนะคะแล้วก็เจอโควิดนะคะก็เลยต้องเลื่อนออกไปนะคะแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะก็แต่ง
รอบสองแล้ว อ๋อ รอบสอง
อ่าแต่งอ่าวางแผนการแต่งรอบที่สองก็สำเร็จนะคะการวางแผนรอบที่หนึ่งไม่สำเร็จพี่เขาไม่ได้แต่งงานสองรอบนะคะเพื่อนๆเอาใหม่ พาไปดูพาไปดูเจ้าสาวหน่อย
เจ้าสาว
ป่ะ
แต่งหน้าทำผม
แล้วเจ้าบ่าวไม่ทำผมเหรอ
เอารอละ
ไอ้เจ้าบ่าว นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะเจ้าสาวเป็นคนที่นี่หรือเปล่าหรือว่ายังไง คนบ้านเดียวกันนะคะมาใกล้ๆ อะไรถือกล้องเองนะคะถือกล้องเองก็ได้อ่ะ แสงเข้าเยอะหน่อยนะคะ <laughs> อ่า งานนี้นะคะก็เป็นคนในหมู่บ้านนะคะทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งงานครั้งนี้ก็จะเรียบง่ายนะคะเราก็จะไม่ได้เชิญแขกข้างนอกเข้ามานะคะเนื่องจากสถานการณ์ที่เราเจออยู่ณตอนนี้เนาะแล้วก็ อ่าคนในหมู่บ้านที่อยู่เชียงใหม่เราก็ไม่ให้กลับมานะคะเราไม่รับเออ <laughs> นี่ ดีใจไหมคะวันนี้
ดีใจค่ะ
เก็บไว้เนาะเก็บไว้เป็นที่ระลึก <laughs> เดี๋ยวจะลง YouTube ให้นะคะ ก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ มีหลานไวๆเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะแต่งหน้าด้วยน้องหนึ่งนะคะ
没可能，他输把把他借的多多少？打输嘞，对呀，我们礼拜呀，给两个。
แต่งหน้าโดยน้ำหนึ่งนะคะอ่ะโอ้ยน้ำหนึ่งหรือแม่แม่น้ำหนึ่ง <laughs> คนละคนกันนะคะ อ่า วันนี้จะทำทรงผมอะไรคะ
อืมยังไม่รู้เลยค่ะนี่ก็จะ
ยังไม่รู้เลย
ยังคิดไม่ออกค่ะ
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ ทำไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเอ่อเวทีนะคะ ฉากหลัง
สวยมากเลยนะคะทุกคนแบบวิบวับวิบวับ
ว่ามันจะได้ไม่อยู่ในแค่แบบไอ้ภาพสิ่งเล็กๆนะ จะได้ไม่ต้องมาเราแต่เจ๊ จะได้ไม่ต้องมาเรานิดนึงเออ ใช่ไหมเออได้แล้ว
ศิลปะดิ ศิลปะศิลปะดิ
ว่ามันจะได้ไม่อยู่ในแค่แบบไอ้ภาพสิ่งเล็กๆนะ จะได้ไม่ต้องมาเราแต่เจ๊ จะได้ไม่ต้องมาเรานิดนึงเออ ใช่ไหมเออได้แล้วไม่ชื่อใช่ไหม
ศิลปะ
ชื่อใช่ไหม
ไปหน้าอุ่นพอชิเก้นะ มันพูดเลยแจ้งมา อ่า
คนที่จะมาผูกข้อไม้ข้อมือให้นะคะ ก็จะมาเอาตรงมาหยิบได้ตรงนี้นะคะที่เตรียมไว้ให้เนาะ
ภาษาอังกฤษ ประมาณนี้ชัวร์ว่า
อ่า
เริ่มหาลีดี
เอ่อทำได้ไม่เหมือนเขาแล้วเนี่ย
แต่ใครมาเราก็เมื่อก่อนเราจะมีอยู่คุยที่แกเลย อยู่ตามคนเมีย
อืม
เอาเอียอะไรว่าหรือเปล่า
นะคะ
เนี่ย คืออะไรแบบนี้
สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันช่วงเย็นนะคะ ตอนตอนนี้นะคะ เราก็จะไปมัดมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ แล้วก็บิมก็เตรียมซองมาด้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปในงานพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะ
มาที่ไหน มานี่เลย
มีความสุข
เออกี่ไรเรื่อง
ตอนนี้นะคะ เขากำลังมัดมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เรารอถ่ายรูปนะคะ รอต่อไป เย้ว่างแล้วว่างแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทานข้าวนะคะ กับข้าวมีหลากหลายมากนะคะ อันนี้ตาพอๆนะคะ นี่ตาพอๆก็คือแกงข้าวเบอะนะคะ เป็นอาหารประจำชนเผ่าของกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้มจืดนะคะ แล้วก็ อันนี้จอจิ้นจิ้นจออะไรนะ
แกนฮันเล
ไม่ใช่ฮังเล
ฮันเล
ฮังเลเหรอ แต่ว่าอร่อยมากเลยนะคะ ไม่มีน้ำนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะข้าวเหนียวก็จะเป็นข้าวเหนียวสีม่วงนะคะคลุกขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็สีขาวก็มีนะคะข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเจ้าหรือข้าวสวยนะคะ เลือกทานได้ ไปอยู่ไกลๆก็ได้